สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับทุกคน วันนี้ผมก็มาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับแต่นี้ อ่ายังอยู่ที่ฉางเร่าเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามาเที่ยวที่ Sanqing Shan นะ อากาศ หนาวนะมีลมด้วย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำแป๊บ คือตอนนี้เรามาถึงที่นี่แล้วนะแล้วเสร็จทีนี้ เราไม่รู้ว่าเราต้องซื้อตั๋วเข้าที่นี่หรือเปล่า หรือว่าต้องซื้ออะไรยังไงเพราะมันจะมีเคเบิลด้วย เออ ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ งงไปหมดตอนนี้ เพราะว่าข้อมูล ไม่มี เดี๋ยวตามไกด์ไปก่อน ตอนนี้ ผมก็เดินแบบว่าสวมรอย นักท่องเที่ยวนะเพราะว่า ไม่รู้ว่า ต้องเดินไปทางไหน แต่เราว่าน่าจะเป็นออฟฟิศเคเบิลอยู่ข้างบนนะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าที่เขาขายเคเบิลแล้วนะแล้วมันเขียนแบบนี้ แต่อ่านไม่ออก เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ Station Entrance สรุปคือได้ซื้อตั๋วแล้วนะครับคนละสองร้อยสี่สิบห้าหยวน ก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงข้างบนนะ รอคิว
哇，这还挺
没事，你上次你说你都没事，说那些什么什么梯田，你都说的没事。最闲的时候，我以前说那些，你忘了那一件。
To see you say you can walk where?
I don't know.
<laughs> There is no way. ตอนนี้เราอยู่บนเคเบิลแล้วนะ สูงมากเลยนะทุกคน
Yeah, we could walk.
อะไร The next day.
拍山上我，你用手我手机拍，
Four hours.
你帮我拍一下，
拍什么？
拍那个在最下面多。没事。
过一天到后，知道吗？从山上下去了。
嗯，还有一个高坡要上。
But nobody's there.
สูงมากเลยนะทุกคน ตอนนี้เดินมาสักพักนะหลังจากที่แบบว่าลงเคเบิลใช่ไหมก็มาถึงจุดแรกนะ เป็นน้ำตกนะทุกคนแต่ว่ามองไม่เห็นเพราะหมอกหนามากเลยทุกคนเดี๋ยวลองลองเดินไป <coughs> เดี๋ยวลองเดินไปขึ้นไปอีกนะแต่คือตอนนี้คือไม่เห็นอะไรเลยหมอกหนาสุดๆนะฮะทุกคนลงจากเคเบิลมาตะกี้ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็ไม่ได้สูงมากนะแต่หมอกเต็มไปหมดมองไม่เห็นนะดูบรรยากาศรอบๆนะทุกคนคนจีนหมดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะทุกคนตอนนี้มีแต่หมอกทั้งนั้นจริงๆนี่เที่ยงครึ่งแล้วนะแต่ไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยข้างหลังผมข้างบนถ้าจะเห็นนะแต่มันไม่เห็นแต่ข้างบนก็จะมีร้านค้าอยู่ตลอดนะเพราะฉะนั้นคือไม่ต้องห่วงนะแผนที่นะครับจริงเราสามารถเดินได้ด้วยนะมันจะมีเดินขึ้นแล้วก็นั่งกระเช้าไปอันนี้จะเป็นข้างบนนะครับที่เราขึ้นมานะมันจะมีห้องน้ำด้วยมีร้านอาหารนะครับมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน สัญญาณโทรศัพท์เต็มนะครับวันนี้ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ร้านค้าคนเต็มนะครับ โอ้มีร้านกาแฟด้วย ราคา ราคาเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบห้าสามสิบ
谁来了？
ก็ประมาณร้อยห้าสิบบาทนะทุกคน ใช่ไหม
Normally you can see this, <laughs> but today zero.
ตอนนี้เราก็เดินลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อ มันไม่มีอะไรเนาะ เพราะว่า หมอกก็ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ สามชั่วโมงนะทั้งหมด โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวก็กลับแล้วก็ เราเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้ว ก็คือคืนนี้เราก็จะนั่งรถไฟ สิบสอง ชั่วโมงนะ เดี๋ยวเราจะไปอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งจะเป็นที่ไหนนั้นก็ จะมาบอกอีกทีนะ เพราะจำชื่อไม่ได้จริงๆ ลมแรงมากเลยนะฮะทุกคน คือ บินโดรนอะไรไม่ได้เลยนะ กะว่าจะบินโดรนข้างล่างนี้เนาะ เผื่อว่าจะมี วิว ดีๆให้เห็น แต่ ไม่ได้นะครับ ก็ยังดีที่มีวิวตรงนี้นะเห็น นี่ โอเค แม่ค้าขายไปพางจับร่มไปพาง
好吃啊，十块钱一个。
ตรงนี้คือทางขึ้นไปเคเบิลนะทุกคน นี่ ถ้าเกิดใครมานะครับ นี่ตรงนี้นะ ก็ซื้อตั๋วข้างบนเลย มาแบบมืดๆตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะสังเกต จะมีโรงแรมฮิลตันอยู่ โอเคนะ